ตื่นมาทำงานตอนตีสองแล้วเข้านอนตอนไหนเหรอคะ เวลานอนเพียงพอไหมคะ เวลาที่บีเข้านอนส่วนใหญ่นะคะ ถ้าแบบว่าเร็วๆเลยนะคะ ก็บ่ายสามโมงค่ะ อันนั้นต้องเป็นวันที่เหนื่อยมากๆนะคะ แต่ถ้าปกตินะคะบีก็จะเข้านอนประมาณ ห้าหกโมงเย็นค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนนะคะ ติดซีรีส์บีก็จะพยายามนอนไม่เกินสองทุ่มค่ะสองทุ่มสำหรับบีนะคะ คือ late มากๆแล้วค่ะ พยายามบังคับตัวเองนะคะ ว่าเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วถ้าถามว่าเพียงพอไหมสำหรับบีนะคะบีว่าเพียงพออยู่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายของบีนะคะ เคยชินกับเวลานี้ค่ะช่วงที่ตื่นแรกๆนะคะ ก็จะรู้สึกเหนื่อยๆแต่พอถึงเวลาตีสามตีสี่นะคะเหมือนว่าร่างกายของบีมันตื่นตัวเองค่ะ จากที่เหนื่อยๆนะคะ คือสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่บีทำงานนะคะบีจะไม่ค่อยรู้สึกเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ คือแบบว่าถ้ามีงานนะคะ คือสามารถทำได้เรื่อยๆ แต่ถ้าใกล้ถึงเวลาที่จะเลิกงานนะคะเหมือนร่างกายของบีนะคะ มันปิดสวิตช์ตัวเองค่ะ จากที่เครื่องยนต์นะคะทำได้ไม่ติดขัด พอถึงเวลาเลิกงานเท่านั้นละค่ะไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมันหายไปไหนหมด ทั้งเหนื่อยทั้งง่วงนอนเลยค่ะ ยิ่งพอได้ขึ้นรถกลับบ้านนะคะบีสามารถหลับได้ภายใน ห้า นาทีค่ะ แต่ว่าโชคดีนะคะ ที่บีและสามีทำงานด้วยกัน หน้าที่ขับรถนะคะ ก็ยกให้เป็นหน้าที่ของสามีของบีค่ะ ส่วนหน้าที่ของบีนะคะ ก็คือหลับอยู่ข้างๆคนขับค่ะ ทั้งขาไปทำงานและขากลับเลยนะคะ นี่แหละค่ะคือข้อดีของการที่ทำงานด้วยกัน อารมณ์แบบมีคนขับรถส่วนตัวเลยค่ะ